มันกัดทำไมเล่า ขากางเกงเขาไม่ได้มีไว้ให้กัด อุ้ยจับลูกกูเบาๆบักอ้วน <laughs> หวัดดีจับหันนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าวางอย่างนี้ตะตกหนูตะตก เราจะมาถ่ายรูปลาบูบู secret บัสอย่าวางอย่างนี้หันหน้าไปทางนู้น หันหน้าไปทางนู้น พี่ๆเป็นเจ้าของแก้วในไลน์แอด ESAK นะครับ ทุกคนที่ออเดอร์แก้วนะครับ เราจะเอาออเดอร์ของพี่ๆมาจุ่มลาบูบูนะครับ แล้วก็แจกพี่ๆไปด้วยเลย แต่ว่าไอ้เต้าบ้งขนลาบูบู <laughs> ว่า <laughs> ไอ้เต้าบ้งขนลาบูบู secret เราไม่ได้เราจะนี่เราไม่ได้ให้สองตัวนี้นะ เราจะให้ตัวข้างในใช่ไหมลูก เราไม่ได้ให้หนู แต่ว่าหนูอ่ะมันตัวเท่าแก้วเลย แก้วเรามากี่ไซส์โอ้ยแก้วเรามากี่ไซส์โอ้ยทำหน้าตาอ่อน แก้วเรามาสองไซส์เรามาไซส์20 ออน กับไซส์อะไรลูกไซส์30 ออนใช่ไหมอุ๊ยทำไมมันตะมุตะมิจังเลย เขาเหมือนลาบูบู secret จริง ๆ เลยนะใช่ไหม ตัวเท่าแก้วเลยอ่ะ ทุกคนครับอุ้ยดูเหนียวเหนียวเหนียวก็ยังมีส่วนร่วมเหรอลูก เหนียวก็อยากเข้าไปนั่งในแก้วครับ แต่เหนียวนั่งในแก้วไม่ได้นะครับพี่ๆ นี่ผมจะต้องรีบมาแจ้งพี่ๆแฟนคลับใน YouTube ก่อนเลยนะครับว่า ตอนนี้น้องแก้วมาแล้วนะครับ แล้วถ้าพี่ๆรีบจุ่มนะไอ้ยไม่รีบจุ่มไม่ได้จุ่มสิเดี๋ยวให้หนูนั่งก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันอ่ะอ่ะบัสบัสจับวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้พี่ๆดูจะถ่ายรูปให้พี่ๆดู ตัวเข้าแก้วเราเขาน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วลาบูบูของเราอ่ะสีเข้ากับแก้วมากเลยอะตอนนี้เรามามี3สี3สี2ไซส์มีสีเขียว สีชมพูแล้วก็สีม่วง นี่นี่น่ารักน่ารักหันมาทางนี้ลูกหันมาทางนี้อู้ อ้วนบอกอ้วนออกไปกันนิดนึงอย่าออกไปไกลนะช่วยประคองน้องหน่อยหันมาเฮ้ยทำไมเต้าบู secret เรานั่งน่ารักจังเลยนะ ทำไมหนูเป็นนั่นหนูน่ารักจังเลยอุ้ยเขาเป็นงานนะเนี่ย หนูเข้ามาอยู่ในบ้านวุ่นวายสตอรี่หนูเป็นงานเลยเหรอ อันนี้ secret นะครับ ตัวนี้เราได้ secret มาหนึ่งตัว เราจุ่มเปิดออกมานะครับถ้าพี่อยากได้ secret เหมือนเรา พี่ๆไปได้นี้ที่บ้านเขียวนะครับ add ไลน์ @ESAK นะครับพี่ๆซื้อ1ออเดอร์นะครับ เราจะเอาออเดอร์พี่ๆมาจุ่มลาบูบูแจกลาบูบูนะครับ ของแจกกว่า 20,000กว่าบาทเลยนะ นิ่งมากเลยว่ะบาท
นิ่งตีนนี่
ว่านิ่งว่ะ
นี่มันบ่นิ่ง
แต่น่ารักนะ น้องน้องน่ารักนะครับ น้องน่ารัก โอ้หนูไหนหนูน้องกับบูใครน่ารักกว่ากัน หนูน่ารักกว่าบูอีกนะ หนูน่ารักพอแล้วเอาลงมาลงมาก็ได้ลูกลงมาลงมาเอาตัวเขาลงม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 าให้บัสอุ้มให้บัสอุ้มให้บัสอุ้มอย่าลงหนูหนูอย่าลงเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกอันตรายอันตรายเอาลงมาบัสอันตรายอันตราย อันตรายเดี๋ยวตกนะ เดี๋ยวตกนะ เอาบู secret ล่ะ บู secret ล่ะหนูลงไหมหนูลงไหม หนูลง ทุกหนึ่งออเดอร์ ทุกหนึ่งออเดอร์ของพี่พี่ๆมีสิทธิ์ลุ้นลาบูบูนะ แต่หนูไม่แจกใครจะไปแจกหนูยังไม่เห็นน้องสวยดิอุ้ยสวยมันห่วงน้องนะ สวยห่วงน้องนะ เห็นไหมสวยห่วงน้อง น้องสูงห่วงน้องใช่ไหมลูกตั้งแต่ตัดขนมาหนูก็น่ารักจังเลย เอาน้องว่าง เอาน้องว่าง อย่า ระวังตก ระวังตก ว่างว่าง บักเหนียวน่ารักน้องมากเลยอ่ะ อีหลีนะ ไปละ ดอกแดก ดอกแดก เร็วๆนะพี่ๆ เราจะจุ่มแจกลาบูบูก่อนที่ลาบูบูจะหมดนะครับ อันนี้เราจะแจกไปเรื่อยๆจนกว่าลาบูบูจะหมดนะครับ